สวัสดีค่ะ你好老师
你好，大家好，我是杜老师。
ค่ะวันนี้มาเจอครูต้ากับ teacher ตู้นะคะหรือว่า เหล่าซือนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะเดี๋ยวเด็กๆนะคะไปร้องเพลงออกกำลังกายกับเหล่าซือกันก่อนดีไหมคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว let's go
好的，我们一起来跳舞吧，站起来。
站起来เลย
准备好了吗？开始喽！
如果开心你就跟我拍拍手，如果开心你就跟我拍拍手，如果感到开心你就跟我拍拍手，如果开心你就跟我拍拍手，如果开心你就跟我跺跺脚，如果开心你就跟我跺跺脚，如果感到开心你就跟我跺跺脚，如果开心你就跟我跺跺脚，如果开心你就跟我大声喊，如果开心你就跟我大声喊，如果感到开心你就跟我大声喊，如果开心你就跟我大声喊，如果开心你就跟我一起做，如果开心你就跟我一起做，如果感到开心你就跟我一起做，如果开心你就跟我一起做。
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆได้ออกกำลังกายกับเราซื้อสนุกไหมคะ สนุกมากเลยใช่ไหมคะ แล้วคลิปนี้ครูต้ากับเหล่าซือจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนะ สัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะวันพ่อหรือ Father Day นะคะ Chinese say Father Day Chinese say
父亲节。
父亲节ก็คือออกเสียงตาม teacher ด้วยนะคะ again ค่ะ
父亲节。
ค่ะก็คือวันพ่อนั่นเองค่ะเด็กๆเอ๊ะเมื่อวานเด็กๆเรียนคลิปวันพ่อรู้เยอะแยะเลยใช่ไหมคะได้ไปบอกรักคุณพ่อแล้วใช่ไหมคะแต่วันนี้ครูต้าแล้วก็เหล่าซือตู้นะคะจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ธงชาติไทยนั่นเองค่ะ teacher
今天我们一起来学习国旗。
国旗 again
国旗，一起说一遍。国旗，非常好，很棒。
非常好，很棒นะคะแปลว่าธงชาติไทยของเรานั่นเองค่ะเด็กๆเอ๊ะ teacher but 国旗 have color
国旗上面有很多的颜色。
มีอะไรคะ
有红色，
ค่ะหงเซอร์นะคะหรือว่าสีอะไรคะสีแดงถูกต้องค่ะ
有白色，
白色
有蓝色，
蓝色เก่งมากค่ะเด็กๆแล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าสีแต่ละสีมีความหมายใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ความหมายของแต่ละสีในภาษาจีนเขาพูดว่ายังไงคะเด็กๆค่ะ teacher but less color about nation
红色代表民族，民族。
红色สีแดงหมายถึงหมิ่นจูก็คือหมายถึงชาตินั่นเองค่ะเด็กๆหมิ่นจูแปลว่าชาตินะคะ
白色，白色代表宗教。
อีกครั้งค่ะ
宗教。
จุงเจี้ยวจุงเจี้ยวก็แปลว่าอะไรคะสีขาวหมายถึงศาสนานั่นเองค่ะ
蓝色代表国王，国王。
กัวหวังหมายถึงพระราชาหรือพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะเด็กๆอีกครั้งค่ะ teacher again
红色，民族。
红色民族ค่ะ
白色，宗教。
白色宗
宗教。蓝色，国王。
蓝色国王ค่ะเมื่อเด็กๆรู้ความหมายแล้วนะคะ เอ๊ะมีตั้งกี่แถบนะคะเด็กๆ เราจะพูดยังไงรู้ไหมคะ Teacher คะ one two three four five
我们一起来数一数，一共有多少行？
ค่ะ
一、二、三、四、五，总共有5行。
五หางก็คือธงไทยของเราจะมีอยู่ 5 แถบนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะ ค่ะเด็กๆคะเมื่อกี้เราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าธงชาติไทยเรามีอยู่ 5 แถบ เอ๊ะ teacher คะ very song Thai
国歌。
อ๋อ กัวกือก็คือเพลงชาติไทยเรานะคะกัวกือทุกคนจะต้องทำไมคะ People
国歌响起来，我们要站起来，
จ้างฉีหลายก็คือทำไมคะ
立正。
ยืนตรงนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ
立正，站好。
ดีเจิ้งจ้างหาวยืนตรงเคารพธงชาตินั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ
当国歌结束了，我们再做自己的事情。
ค่ะเป็นไงครับเด็กๆคะคลิปนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับธงชาติไทยของเรานะคะนะว่าสีภาษาจีนเขาว่ายังไงแล้วก็ความหมายเป็นภาษาจีนด้วยเดี๋ยวเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนในคลิปโดยการรีเพย์กดไปดูซ้ำแล้วก็ฝึกพูดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ครูต้าและเราซือตู้ก็บ๊ายบาย
再见。
สวัสดีค่ะ